สวัสดีค่ะ วัยรุ่นในถนนคนเดินคะขณะนี้นะคะ วงดนตรีนะคะที่จะมาสร้างความบันเทิงให้กับเราที่ถนนสายน้ำเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เสียงปรบมือต้อนรับวง Blue Heart ด้วยค่ะ Blue Heart นะคะ วันนี้เป็นวงปิดท้ายของถนนสายน้ำแห่งนี้เลยนะคะ ต้องขอบคุณนายกติวพิทยาชัยสงครามค่ะ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารและสมาชิกสภานะคะ วันนี้นะคะ ทั้งทีมคณะผู้บริหารและทีมสภานะคะ ได้มาให้กำลังใจนะคะ พร้อมทั้งร่วมสนุกกิจกรรมที่ถนนสายน้ำกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แห่งเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายกคณะผู้บริหารหรือสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ที่ได้สร้างสถานที่ให้พวกเราได้สนุกกันนะคะ ในสงกรานต์ปี 2567 ค่ะ เดี๋ยวเราให้เวลานะคะ Blue Heart นะคะได้เตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนที่นะคะทุกท่านจะได้